แล้วก็กุ้งสุกหนึ่ง
กุ้งสุกอีกชุดหนึ่งเหรอครับ
ชุดหนึ่งกุ้งสุกชุดหนึ่งแล้วก็ยำหมูกรอบชุดหนึ่ง
นะครับ
เป็น 3ชุดนะครับ
อาทิตย์ที่แล้วไม่มา
เอาไปทำธุระครับลูกค้า ไปกลับต่างจังหวัดครับ
ว่าอยู่3 วันมาไม่เจอเลย
ลูกค้าไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่ปลาร้าหมดเลยแต่ว่า กุ้งสุกกับหมูกรอบนี่เผ็ดกลางเผ็ดน้อย กุ้งกินแล้ว เอา กุ้งสุกเผ็ดกลางแล้วก็หมูกรอบเผ็ดน้อย
ได้ครับ
นี่ยำรวม150 บาท
ยำรวม180 บาทครับ
พอ 180 บาทโอ้
<laughs>
ไปลดราคาเขาเฉยเลย
เอาปนกับ อันนี้
ปูม้า เริ่มกุ้งสด
ถ้ารวมทะเล250เนาะ
ใช่ครับ
สั่งได้เลยนะครับ
ยำรวมครับ
โอ้ดูให้ล้นกล่องเลยยำรวม
ต่อไป
แมงดา
ไข่แมงดากุ้งสดหมูกรอบปลาร้าแยกน้ำ
ไหนยำตามใจครับแมงดากุ้งสดหมูกรอบปลาร้าครับ
ตอนนี้คิว8 คิวที่6 2ชุดมี2ชุด
ได้แล้วครับ ครับสักครู่นะครับ
นะครับจะมาทานน้องนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้กลับมาขายแล้วนะยังไม่มีกำหนดวันหยุดนะ
ใช่ครับ
รีบๆมากินนะเดี๋ยวหน้าฝนแล้วจะหยุดบ่อยนะ
กุ้งสดครับ
หมูกรอบไข่แมงดา
หน้าฝนหยุดบ่อยไหมเนี่ย
ต้องดูก่อนครับ
<laughs> แต่ปีที่แล้วฝนไม่ค่อยเยอะนะ
ใช่ครับไข่แมงดา
ปีที่แล้วเราขายถ่ายกันนี่ฝนไม่ค่อยเยอะนะ
ใช่ แต่ไข่แมงดาเลย
พรุ่งนี้มี70%แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะตกช่วงกี่โมง
อ๋อ
อ่า
ให้มันตกตอนดึกแล้วกันนอนสบาย
ได้ครับ
ใช่อีก
แล้วก็รวมทะเล รวมทะเลปลาร้า
รับอะไรดีครับ
เอายำหมูกรอบ
หมูกรอบปลาร้าไหมครับ
ครับ
ได้ครับสักครู่นะครับ
ยำไปเลยหรือว่าแยกน้ำ ยำไปเลย ได้ เดี๋ยวมาเอา ได้ครับ
ได้ครับ รวมทะเลลูกค้าเผ็ดไหมครับ ได้ครับ
อันนี้เป็นรวมทะเล
รวมทะเลปลาร้าครับ
ปลาร้า250 บาท
ใช่ครับ
นะจัดร้านเสร็จเปิดร้านมา ยำกันยังไม่ได้หยุดเลย นี่นะ ลูกค้าคิดถึงหยุดไปนาน
ผมเอาปูม้ากุ้งสดครับใส่ปลาร้าด้วย ได้ครับ
สดปลาร้า คนละคนกับ
โอ้ยเห็นไข่ปูอ่ะ ออนซอนไข่ปูอ่ะด้วย
ปูปิ้น
อะไรหมูกรอบอะไร
คนละชุดจ้า
อ้าวก็แกเพิ่งมาสั่งตะกี้ไง
ดูความแน่น อันนี้ปูไม่ได้ฟิตมาเลยนะสดๆมาเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้
รับอะไรดีครับ
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ ได้ครับ ได้ครับปูม้ากุ้งสดปลาร้า
ปูม้าขายดีมากนะทุกคน
ใช่ครับ
ตอนนี้ปูม้าขายดีเนาะ
ใช่ครับพี่น้องปูม้าหมูกรอบอย่างนี้ครับขายดี
ก็จะมีห้องที่พักได้นั่นนะคะ
กล่องใหญ่
นี่250 บาท
ได้ครับเรียบร้อยครับ
นี่แบบนี้เลย
ต่อไป
ปูม้ากุ้งสดปลาร้ารสจัดก็ไม่ปลาร้าเนาะ
ปูม้ากุ้งสดไม่ปลาร้า เผ็ดรสจัด
โอเค
ปูม้ากุ้งสด
ไม่ปลาร้าครับเผ็ดรสจัดครับ
ไม่ปลาร้าเผ็ด นี่ดูพริกดูพริก มันเผ็ดแล้วเหรอน้องรุต
ครับ <laughs> เผ็ดแล้วครับวันนี้พริกเผ็ดครับ
เผ็ดหรือยัง รอวันนี้พริกเผ็ดใช่ไหม พี่หนุ่มทานเฉยๆนะ
ใช่ครับเพราะปกติรูดใส่เยอะกว่านี้ครับ
อ๋อ
ปูม้ากุ้งสดไม่ปลาร้า
นี่จะบอกว่าเอาแต่ปูตัวเมียมาขายเลยนะนี่
น่าจะมีแต่ตัวเมียครับพี่ครับ
ถ้าติดใจไข่
ใช่ไหม อ๋อ
ถามหาแต่ตัวเมีย
ใช่ไหม อ๋อลูกค้าติดใจ ลูกค้าติดใจปูไข่ก็เลยจัดแต่ตัวเมียมาเลย แล้วก็ขายทุกตัวด้วย
คัดพิเศษ
แล้วก็ไม่มีคิดเงินเพิ่มด้วย
ใช่คัดพิเศษเลยครับ
ขายพิเศษเลย
ตัวไหนไม่ไข่ไม่เอามา
ไม่ขายไม่เอาอีกนี่ อันนี้คือความจริง
ต่อไป
ต่อไป กุ้งสุกไม่ปลาร้าเผ็ดกลาง
โอเค ขอกล่องใหญ่
กุ้งวันนี้ก็ตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ เรียบร้อยครับปูม้ากุ้งสดครับ
ไม่รู้จะใหญ่ไปแข่งกับใครร้านนี้ทั้งกุ้งทั้งปู